สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับผม วันนี้ทีมงานธงชุมพลบุรีโซล่าเซลล์ครับผม มารีวิวครับผม ติดตั้ง ซัมเมอร์ ครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์หนึ่งแรงครึ่งครับผม แผง mono half cell ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์กระจกสองด้านครับผม ชุดนี้สามแผงครับผม ดูดน้ำบ่อครับผม ดูดน้ำบ่อน้ำสระครับผม ขึ้นมาสองนิ้วครับผม ผมขึ้นมาสองนิ้วครับผม กล่อง control ก็ทำกล่องล็อกครับผม ล็อกครับผม กันขโมยครับผม ด้านในก็จะมี control ครับผม เบเกอร์ครับผม terminal ครับผม จะได้เดินไปดูน้ำครับผม ตอนนี้ก็ช่วงประมาณช่วงบ่ายๆครับผม แดดกำลังจัดๆครับผม แดดกำลังดีครับผม เดินท่อขึ้นมาประมาณสองนิ้วครับผม สองนิ้วแล้วก็ยิงมาลดนิ้วครึ่งครับผม ลดนิ้วครึ่งยาวก็ประมาณสักร้อยสี่สิบห้าสิบเมตรครับผม พาเดินชมเลยครับผมไปเรื่อยๆครับผม ขึ้นมาจาก ซัมเมอร์ ก็เป็นสองนิ้วครับผม แล้วก็มาลดหนึ่งนิ้วครึ่งครับผม ลดหนึ่งนิ้วครึ่งครับผม ยาวเลยครับ ครับผม ที่สวนคุณตาสังทองอนันต์ก็จะรดต้นไม้ครับผม รดต้นไม้ข้างบ้านสวนครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นนิ้วครึ่งครับผม นิ้วครึ่งลากมาก็ประมาณเกือบ ประมาณแปดสิบเมตรครับผม เจ็ดสิบแปดสิบเมตรครับผม นิ้วครึ่งครับผม ออกจากตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งนิ้วครึ่งลดนิ้วครับผม หนึ่งนิ้วครึ่งลดนิ้วครับผม วางข้างๆบ่อสระครับผม วางข้างๆบ่อสระครับผม อันนี้เป็นวาล์วสองตัวครับผม วาล์วหนึ่งนิ้วครับผม แยกไปสองทางครับผม เราจะเช็คน้ำน้ำวาล์วนิ้วก่อนครับผมว่ามันแรงขนาดไหนครับผม จะจะปิดวาล์วทางนี้ครับผม วาล์วทางนี้ต่อไปก็จะเป็นหกหุนครับผม เราจะเปิดวาล์วหนึ่งนิ้วครับผม อึ๊บ ปิดทางนี้ไปก่อนครับผม เช็คระบบน้ำครับผม อันนี้ก็เป็นท่อหนึ่งหนึ่งนิ้วครับผม ท่อหนึ่งนิ้วครับผม ดูความแรงน้ำครับผม จะขนาดไหนครับผม ช่วงนี้ก็ช่วงบ่ายๆครับผม แดดจัดๆครับผม ครับผมรดต้นไม้ครับผม นี่ครับผม ดูน้ำครับผม ย้ำว่าเป็น submerse นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่หอยโข่งนะครับนี่ครับผม ย้ำว่าเป็น submerse ครับผม หนึ่งแรงครึ่งครับผมไม่ใช่หอยโข่งครับผม ลากมา ถึงปลายสายก็จะประมาณสัก ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเมตรครับผม ถือว่าเป็นความท้าทายของของช่างครับผม ปกติจะไม่ลากไกลครับผมจะเป็นดูดน้ำลึกครับผม submerse ครับผม มาใช้ submerse ดูดน้ำบ่อครับผม ลากมารดต้นไม้ครับผมดูน้ำครับผมดูแรงดันน้ำครับผม โอเคครับผมสะใจเลยครับผม ด้านนี้ก็แรงครับผม ด้านปลายสายก็จะเป็นท่อ ท่อหกหุนครับผม นี่ครับผมท่อหุนก็ก็แรงครับผม ต่อไว้สองทางครับผม ครับผมอันนี้ท่อหกหุนครับผม ออกหนึ่งนิ้วด้วยครับผมออกหกหุนด้วยครับผม หกหุนก็ใช้ได้ครับผม ลดต้นไม้ครับผม แต่อยากให้ออกหกหุนเยอะเราก็ต้องไปลดครับผมลด ลดท่อวาล์วหนึ่งนิ้วครับผมลดตรงนี้ครับผม ลดท่อตรงนี้ครับผม ลดลดความแรงน้ำตรงนี้นิดนึงครับผม แล้วสายยางก็จะแรงครับผม ผมสายยางก็จะแรงครับผมแต่ตัวนี้ก็เต็มท่อเหมือนเดิมครับผม แต่ตัวนี้ก็เต็มท่อเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เต็มท่อเหมือนเดิมครับ ครับตัวนี้ก็จะจะแรงขึ้นมาครับผม ครับผมจะแรงขึ้นมาครับผม รีวิวครับผม ทดสอบระบบน้ำครับผมเฮนโดโรหนึ่งแรงครึ่งครับผม ลากยาวมาประมาณสัก ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเมตรครับผม ลดจากท่อสองนิ้วก็มาเป็นนิ้วครึ่งครับผม นิ้วครึ่งก็มาลดเป็นหนึ่งนิ้วครับผม ผมเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อธงชุมพลบุรีโซล่าเซลล์ครับผม ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง เก้า หก สอง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง เก้า หก สอง ราคาบ้านๆครับผม ใช้ของดีครับผม ใช้ของดีราคาบ้านๆครับผม ดูแลหลังการขายให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ๆครับผม อันนี้ออกสองทางครับผม ต่อไปก็จะไปเช็ค ปลายสายครับผมยังต่อไปอีกครับผม ประมาณสัก เกือบห้าสิบเมตรครับผม ครับผม ต่อไปอีกประมาณปลายสายอีกเกือบห้าสิบเมตรครับผมไปไปรอรอเช็คดูน้ำครับผม ปลายสายทางนู้นก็จะเป็นหกหุนครับผม เป็นหกหุนครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องให้รับชมครับผม ปกติจะไม่เคยเดินไกลขนาดนี้ครับผม ปิดเปิดวาล์วนี้ครับผมเปิดวาล์วหกหุนครับผม แล้วก็ปิดวาล์วหนึ่งนิ้วครับผม ครับผมเดินยาวไปเลยครับผม ประมาณเกือบ ไม่น่าต่ำกว่า สี่สิบห้าสิบเมตรครับผม วางยาวไปเลยครับผม ท่อเมนก็เป็นนิ้วครับผมหนึ่งนิ้ว นี่ครับผม หนึ่งนิ้วปลายสายก็มาลดเป็นหกหุนครับผม ลดเป็นหกหุนครับผม ดูเสียงน้ำครับผมได้ยินเสียงน้ำแล้วครับผม ปลายสายทางนี้ก็จะเป็นหกหุนครับผม ท่อหุนออกทางเดียวครับผม ดูแรงน้ำครับผม ดูแรงน้ำครับผม ครับผม ปลายสายก็ประมาณเกือบร้อยห้าสิบเมตรครับผม ปลายปลายจะต่อเป็นหกหุนครับผม ดูความแรงน้ำครับผม ความแรงน้ำครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อธงชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์ครับผมศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง เก้า หก สอง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง เก้า หก สอง ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ